มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับสุดท้ายเรื่องพายุโคอินุ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่ สิบ เรื่องพายุโคอินุ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พายุโซนร้อนโคอินุบริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ